คลิปที่ 4 นะคะ พอถักวนๆมานะ มันจะมาจุดตรงนี้นะคะ ที่มันจะมี1ดอกเป็นตัวขั้นไว้ แล้วตรงนี้ครูก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง เพื่อที่จะ ขึ้นเหมือนตรงนี้นะคะ ขึ้นเหมือนกันก็คือขึ้นอีกช่วงดอกหนึ่งนะคะ พอเรา X แล้วเราก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีแดง ก็เปลี่ยนได้ปกติเลยนะคะ เปลี่ยนเหมือนทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยนสีแล้วก็ถักแพทเหมือนกันทุกๆดอกนะคะ ก็จะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นครูก็จะไม่พูดซ้ำเรื่องว่า F กี่หลักเนาะ เพราะว่าทุกดอกมันจะเหมือนกัน พอเราเริ่ม หนึ่งได้แบบนี้ครูคิดว่าทุกคนก็ จะเขาเรียกว่าจะมองภาพออกว่าถ้าเกิดเราต้องการจะ ใช้จำนวนช่วงดอกกี่ดอกเนี่ยเราก็สามารถเว้นไว้ได้แบบนี้ได้เลย จะกี่ช่วงดอก ก็น่าจะ เข้าใจผังลายเนาะ และเปลี่ยนเป็นสีขาวเนาะเราก็จะรวบก่อน รวบแล้วเราก็เปลี่ยน โซ่สองเนาะแล้วก็มา เป็นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักเหมือนกันกับตรงนี้เลยถักเหมือนกัน อันนี้คือเริ่มดอกที่สองให้ดูจะได้มองเห็นภาพนะคะ คราวนี้เราจะยัด หรือไม่ยัด ถ้าเราคิดว่า งานเรามัน เราถักพวงใหญ่อะ เรายัดดีกว่า ถ้าพวงเล็กมันก็ยังจะมีความแน่นแล้วก็ ไม่ทำให้งานยืดนะคะ ยืด เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปใส่อุบะเนาะ พอใส่อุบะแล้วมันจะมีความหนักใช่ไหมคะ เดี๋ยวมันจะยืดอะไรประมาณเนี้ย เรายัดใหญ่ก็ได้ เพราะว่าช่องมันกว้างอยู่ ส่วนมากครูก็จะยัด นิดหน่อย ยัดนิดหน่อย พอให้ตัวแบบดอกมันตึงๆ นี่นะ ก็จะยัดแล้วก็ถักๆไปแล้วก็จะยัด พอให้ดอกมันตึงๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องยัด แน่นมาก คราวนี้ถ้าเกิดเรา จะทิ้งช่วงห่าง เหมือนแบบเนี้ย พอเราถักไป ได้2ช่วงดอกแบบนี้นะคะ เราก็จะทิ้งช่วงห่างเหมือนเขาเรียกว่าตรงกลางพวงอะ ตรงนี้เราจะเว้นระยะเท่าไหร่ก็ได้ ตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเว้น 1 2 3 4 5 5 5 ดอก การที่เราได้5ดอกแบบนี้เราจะต้องถักทั้งหมดประมาณ10แถว เพราะว่ามันจะมีขั้นมาที่มันเป็นโซ่นะคะ เป็นโซ่ใช่ไหม เพราะว่ามันสลับ แถวเขาเรียกว่าแถวมันสลับดอกนะคะ พอมา ถึงตรงนี้มันก็จะต้องขึ้นดอกนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะ แบบเนี้ย อันนี้ เราได้1ดอกตรงเนี้ย แต่จริงๆแล้วเราถัก3แถวนะคะ เพราะว่ามันจะมีโซ่ตรงนี้ ซึ่งเป็นของแถวนี้ แล้วก็จะมีดอกนี้มา แล้วก็จะมีอีกแถวหนึ่งเนี่ย มันก็จะเป็น3ดอก 3แถวนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็เดี๋ยวครูก็จะถักไป จบแถวเลยนะ ไปดูจะไปเจอกันอีกทีก็คือจบแถวเลยนะคะ ครูจะเว้นระยะดอกแบบนี้นะคะ ตรงนี้ติดกัน2ดอก 2ช่วงดอกเนาะ จะเว้นตรงนี้1นะคะ คือจะทิ้งช่วงตรงนี้1ใครจะเว้นระยะตรงนี้แบบกว้างแบบนี้ หรือจะเว้นแค่1นะ แล้วเราก็จะถักแบบนี้ก็ได้ เหมือนอย่างเงี้ย ถักพืดยาวไปเลยก็ได้ ได้หมดนะคะ ก็จะเว้นแบบนี้ เพราะว่าเวลาที่ตีโค้งมันก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะ คราวนี้สี ตรงนี้เราก็จะตัดออก เพราะว่าแต่ตรงเนี้ยพอจบตรงนี้ใช่ไหมเราไม่ได้ตัดเนาะเราก็จะจับมาใช้เมื่อถึงตรงนี้ แล้วก็มาจบตรงนี้พอจบตรงนี้ก็จะตัดคือ ส่วนที่จบตรงนี้กับตรงเนี้ยสีแดงกับสีเขียวเนี่ย วิธีการตัดก็ตัดออกแบบนี้เลย แล้วเราก็ผูกกัน พอผูกกันนะเราก็ตัดให้มันสั้นไปเลย เพราะว่าถ้าไม่ตัดสั้นเนาะเวลาที่เรายัดใหญ่อะเดี๋ยวมันจะไป โผล่ด้านนู้นด้านนี้เวลาไปเข้าโค้งมันจะมองเห็น เป็นสีสีงานมันจะไม่สวย อันนี้ครูจะเว้นระยะ 1 2 3 4 5 6 7 7นะ แต่เวลาที่จะเว้นระยะ7เนี่ยก็คือมันจะมีกี่แถวมี แบบนี้นะตรงนี้จะเป็น1นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14แล้วก็15พอมา15นะเราก็มาแถวที่16เราจะได้เปลี่ยนสี คือถ้าเราถักเข้าใจว่าตรงนี้มันเปลี่ยนยังไงอ่ะ พอเราถักไปเราก็จะรู้นะคะเราก็จะรู้ระยะ รู้วิธีการเปลี่ยน ตรงนี้ก็จะยัด แต่นะมันยังไม่จบตัวพวงนะ ครูก็มาบอกวิธีการ ตัดไหมที่เป็นสีออกเพราะว่าลืมบอกตั้งแต่ จุดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะงงว่าเอ๊ะตัดออกยังไง ตัวนี้ก็จะยัดไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้ดอกมันตึงนะ อันนี้กรรไกรมันแหลมไป ถ้าเรากลัวอันตรายเกี่ยวกับชิ้นงานก็ไม่ต้องใช้กรรไกรเหมือนครูก็ได้นะ ใช้อันอื่นนะคะ อะไรก็ได้เนาะที่ ปลอดภัยกับชิ้นงานนะเพิ่นว่าครูก็ใช้อันเนี้ยชินแล้ว นะก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวครูถักไป จะประมาณนี้ ตรงนี้นะมันจะเป็น1 2 3 1 2 3แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าเราจะถักไป กี่แถวเราถึงจะจบได้นะคะ อันนี้มันจะได้1 2 3เท่ากับตรงที่เราขึ้นตรงนี้1 2 3แต่คราวนี้เราจะต้องถักอีก1แถว เพราะอะไรเพราะว่า สมมติว่าเราไม่ถักเนาะแล้วเราจะเอาส่วนตรงเนี้ยมาชนกัน เพื่อที่จะต่อใช่ไหม นี้นะคะถ้าเกิดมันเท่ากันเมื่อมาชนกัน ตรงนี้มันก็จะเป็นช่องว่าง เพราะว่ามันจะไม่ได้สับหว่างกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องถัก อีกหนึ่งแถวเพื่อไปเติมเต็มช่องโหว่ๆเฉพาะตอนจบนะคะ เราจะต้องถัก อันนี้คือ มันสุดที่3สุดแล้ว ตรงนี้นะ สุด เราจะต้องถักให้มันมี ตรงนี้มันมีดอกสองข้างนี้มีดอกก็คือต้องถักเพิ่มอีกแถวหนึ่ง มันจะได้ไม่โบ ถ้าใครยังไม่ชำนาญ การเปลี่ยนสี ถักสีขาวไปก่อนเลยนะคะ เหมือนเราถักขาวให้มันเข้าใจก่อน เข้าใจ ว่าต้องถักไปลักษณะไหน แล้วเราค่อยมาใส่สีที่หลัง ในพวงต่อๆไปอะไรแบบเนี้ย ตอนแรกๆครูใช้ไหม3พายถัก แล้วก็ใช้ เข็ม ขนาด 1.0 แล้วมันได้ดอกเล็กเนาะ ครูก็เลยหาวิธีว่า จะทำยังไงให้มันเท่ากับ4พาย เพราะว่ามันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก ก็เลยใช้เข็มเบอร์เดียวกัน สรุปก็คือตอนนี้ได้งาน ที่เท่ากับ4พายแล้ว ตัวแรกๆถักมันก็จะหลอนๆมือนะคะ แต่พอเราถักไปแบบชินๆอะ ชินมือแล้วรู้จังหวะแล้วรู้น้ำหนักแล้ว ก็คือไหมพรม3พายก็จะไม่ต่างอะไรกับ4พาย 3พาย 4พายคือใช้ได้เหมือนกัน แต่5พายจะใช้ไม่ได้นะคะ 5พายมันจะใหญ่ ใหญ่ไปเลย นี่นะ มันก็จะมีช่องว่าง ตรงนี้ก็ดอกสองฝั่งก็จะเต็มละ พอไปประกบกันมันก็จะ พอดี แล้วเวลาที่เราจะจบล่ะ เราจะไปจบที่ดอกไหน พอเรามาตรงนี้เนาะ ตรงนี้คือดอกสีแดงนะคะ ตรงนี้นะ สองฝั่งตรงนี้มันเต็มแล้ว เนี่ย ตรงนี้จะได้4เนี่ย 1 2 3 4 1 2 3 4 ปุ๊บ เดี๋ยวเราหมุนมานะ เราจะถักตรงนี้1ดอก หมุนมาปึ๊บ พอหมุนมา ตรงเนี้ย ตรงนี้นะ เรา X เราโซ่1ไว้ เราจะมาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็คือพอเราลากลงมาปุ๊บ มันคือแถวแรกตรงนี้ มันคือดอกแรกแถวแรก มันเป็นแถวแรกเลย เราลองเอาไปเข้าโค้งดู เอาสีแดงนะ ไปชนตรงที่เรา X ตรงนี้ไว้ พรึบ เนี่ย แถวเขาก็จะต่อกันพอดี แสดงว่าตรงเนี้ย เรา X แค่นี้ เรา X แล้วเราก็โซ่หนึ่ง โซ่หนึ่งเพื่อล็อกไว้นะคะ ล็อกไว้ก็คือจบ อันนี้ก็คือจบแล้ว พอ เราก็จะตัดหางได้ นี่จะตัดให้ยาวก็ได้นะ เผื่อเราจะใช้เย็บต่อ อันนี้ก็คือจบเรียบร้อย แล้วเราก็ยัดใยให้เต็ม แต่ถ้าเป็นสีขาว เราก็จะต้องเขาเรียกว่า mark มาสัก10 เดี๋ยวนับไป10แล้วเราก็จะ mark ทีหนึ่งเนาะ นับไป10แล้วเราก็จะ mark ทีหนึ่ง เพื่อที่จะให้เราอะรู้ตำแหน่ง เพราะว่าเราอย่างเงี้ยเราจะรู้ง่ายกว่า เพราะว่าเรามีตำแหน่งดอกตัวนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราถักสีขาวอะเราอาจจะงงนะคะ งงนะสำหรับมือใหม่นะคะ ให้ mark ไปทีละ10ละ10มันน่าจะให้เราได้เข้าใจมากขึ้น อันนี้เรียบร้อย ตัวพวงก็จะได้ขนาดนี้นะคะ